สวัสดี บรรยากาศในขณะนี้ คือบรรยากาศที่เมืองเอ็ดมันตัน เมืองเอ็ดมันตันนี่อยู่ในรัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดา รัฐอัลเบอร์ตารัฐเดียวเนี่ย โตกว่าประเทศไทยไปครึ่งหนึ่ง เมืองแคนาดาเขาเรียกว่ามีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีน้ำตก แองการาที่เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มี tower คือหอคอย สูงที่สุดในโลก อยู่ที่แคนาดา หลวงพ่อเอง ได้มาที่เมืองแคนาดาเพื่อสอนสมาธิให้กับฝรั่ง ได้มาเปิดโรงเรียนสมาธิ เมื่อ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2542 เป็นอันว่าเริ่มต้น บัดนี้ก็ได้มี พวกฝรั่งชาวแคนาเดียน มาเรียนสมาธิ จบไปแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่ามาจนกระทั่งถึงรุ่นที่ 15 เวลานี้ก็มี ผู้ที่จบไปแล้วประมาณเกือบ 3,000 คน ก็ ทุกคนเมื่อเรียนจบแล้วก็ได้มาเป็นกำลัง ที่ให้ หลวงพ่อได้ช่วยเผยแพร่สมาธิ เพราะว่าเมื่อจบแล้วเขาก็เป็นครูสอนสมาธิได้ เขาเรียกว่ามาเรียน Meditation Instructor Course หมายถึงว่าหลักสูตรการ เรียนสมาธิเป็นครูสมาธิ อย่างนี้ เมื่อเขาเรียนและเขาได้ไป สอน ในที่ต่างๆแทนหลวงพ่อได้ หลวงพ่อก็สามารถขยาย งานสมาธินี่ออกไปได้อย่างกว้างขวาง ถ้าหากว่าจะให้หลวงพ่อสอนคนเดียวมันก็ได้แค่วัดเดียวหรือว่า center เดียว แต่ถ้าหากว่ามี คนมาช่วยหลวงพ่อเขาก็จะเปิด โรงเรียนครูสมาธิได้เยอะ เวลานี้ก็เปิดเป็น7แห่งแล้ว ก็ ฝรั่งชาวแคนาเดียนก็จะเป็นผู้ที่สอนเอง ก็เป็นอันว่าการเผยแพร่ สมาธิ ได้สำเร็จผลตามความมุ่งหมาย อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งวันหนึ่งหลวงพ่อก็จะอธิบายธรรมะให้ท่านทั้งหลายฟัง วันนี้ก็คงจะอธิบายธรรมะ คือธรรมะที่เรียกว่าความ อดทน ขันติพลังวยตีนัง ความอดทนเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต ขันติตโปตปัสสโน ความอดทนเป็นตบะแผดเผากองกิเลส เพราะฉะนั้น ความอดทนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่เราจะ ทำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างขาดความอดทนเมื่อไร สิ่งเหล่านั้นจะเกิดความสำเร็จไม่ได้ เขาจะมีครอบครัวทำมาหาเลี้ยงชีพ ต่างก็ต้องมีความอดทนต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตด้วยการทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆ หรือด้วยการทำธุรกิจเขาก็ต้องอดทน หรือเขาทำราชการข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนตลอดจนกระทั่งนักการเมืองทั้งหลาย ก็ต้องใช้ความอดทนความอดทนจึงเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ เราท่านทั้งหลายจะมองข้ามไปไม่ได้ และจะต้องเข้าใจว่าความอดทนนั้นอยู่ที่หัวใจ หัวใจของคนนั้นมีความมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จ ก็จะต้องอาศัยความอดทน ตลอดจนกระทั่งนักบวชก็เรียกว่าผู้บำเพ็ญพรตก็เรียกว่านักบวช นักบวชทั้งหลายก็ต้องมีความอดทน อดทนต่อ การรักษาศีลอดทนต่อการบำเพ็ญสมาธิภาวนา อดทนต่อการที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนา อดทนต่อการร่ำเรียนเขียนอ่านต่างๆซึ่งทั้งปริยัติธรรมและปฏิบัติธรรม และก็อดทนในสิ่งที่ คนอื่นอดทนไม่ได้ก็จะพระภิกษุสามเณร หรือผู้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาก็ต้องอดทนมิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นพระไม่ได้ เป็นพระก็เป็นพระไม่สมบูรณ์ถ้าหากว่าเป็นพระขี้เกียจ เป็นพระไม่มีความอดทนไม่มีความขยัน ก็เรียกว่าไม่สำเร็จผลประโยชน์ แต่ถ้าหากว่ามีความอดทนแล้วก็สำเร็จผลประโยชน์ด้วยประการทั้งปวง แม้กระทั่ง ผู้ที่เป็นนักเรียนที่จะเรียนหนังสือก็เรียกว่าเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนก็ต้องอดทนในการเดินไปโรงเรียนในการเรียนหนังสือสารพัดที่ก็จะต้องอดทนกว่าจะจบมัธยมก็ใช้เวลา12 ปี ความอดทนทั้งหลายเหล่านี้ จะต้องเกิดขึ้นมาในสันดานของมนุษย์ ที่ต้องการความสำเร็จ แต่ว่าความขี้เกียจเมื่อเกิดขึ้นกับมนุษย์ก็ทำให้บุคคลผู้นั้นไร้สมรรถภาพ หาความสำเร็จมิได้สวัสดี
สาธุ